สวัสดีค่ะ และนี่คือ Redmi 10c ค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Step Geek นั่นเอง รอเรือนี่ชัดมากๆ วันนี้เราก็รีวิวมือถือในราคาระดับเริ่มต้นก็แล้วกัน เรียกได้ว่าเป็นมือถือที่ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยสอบถามเข้ามาใน inbox ของเพจนดุจเนี่ยเยอะพอสมควรเลย พี่ครับผมมีงบประมาณเนี้ยจะแบบไม่ใช้แบบแค่เริ่มต้นอะไรเงี้ยหรือว่าใช้แบบไม่ได้แพงมากอะไรแบบนี้นะคะ จะซื้อรุ่นอะไรดีซึ่งแน่นอนว่าเกือบทุกคำตอบของเราที่เราตอบกลับไปเนี่ยก็จะประมาณว่า มันก็จะมี Redmi อยู่ในนั้นนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันอย่างเต็มที่เลยค่ะ Redmi 10c ว่ามือถือในระดับ budget phone ของ Redmi รอบนี้ทำได้ดีขนาดไหนท่านทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
สำหรับสเปคของรุ่นนี้เนี่ยเรามาเหลากันเลยดีกว่านะคะ Redmi 10c ตัวนี้จุดเด่นหลักเลยคือ 1 นะคะ ชิปเซ็ตของรุ่นนี้เนี่ยจะเลือกใช้ Snapdragon 680 ซึ่งมีคนก่อนหน้าเนี่ยเปิดกันไปแบบเฉียดหมื่นเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้ 680 มาเลย แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยจะมีขนาดใหญ่โตมโหฬารที่ 6.71 นิ้ว HD Plus Dot Display นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ภาพที่ได้ออกมามันก็จะเป็นระดับ HD ตามฮาร์ดแวร์อยู่ดีนะคะ มาพร้อมกับน้ำหนัก 190 กรัม แล้วก็ตัวการออกแบบด้านหลังเนี่ยจะเป็นการครอบทับเข้าไปทั้งชิ้นนะคะ นี่คือ Curve Unibody Design นั่นเอง ด้านหน้านะคะใช้ Gorilla Glass รุ่นที่ 3 มาพร้อมกับกล้องนะคะ 2 ตัว ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลักเนี่ย 50 ล้านพิกเซล อีกตัวนึงเนี่ยคือ 2 ล้านพิกเซลเนี่ยเป็นเลนส์ depth นะคะ เลนส์ตื้นลึก แล้วก็ที่เห็นด้านหลังเนี่ย อันนึงเป็นไฟแฟลช อีกอันนึงคือทำให้มันสมมาตรเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีกล้องแต่อย่างใดนะคะในจุดนั้น กล้องหน้าตัวนี้เนี่ย 5 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือนะคะ ซ่อนอยู่ตรง cover lens นั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะมีด้านล่างเป็น USB Type C และด้านบนของตัวเครื่องนั้นจะมีรูเสียบหูฟัง 3.5 พร้อมกับปุ่ม power แล้วก็ volume อยู่ด้านขวามือนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะมี 2 รุ่นนะคะ ก็คือให้หน่วยความจำภายในทั้ง 128 กิก RAM 4 หรือว่า 64 กิก RAM 4 โดยหน่วยความจำนั้นเป็นแบบ UFS 2.2 เลยนะ อลังการนะ พร้อมกับเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดที่1 TB นะคะ มาพร้อมกับ MIUI เวอร์ชัน13 based on Android 11 และรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น 4G นะ แต่ว่ารองรับ Wi-Fi 5 GHz ค่ะ แบตเตอรี่นะผู้ชม 5,000 มิลลิแอมรุ่นนี้เนี่ยรองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์แต่นะคะในกล่องที่ให้มานั้นจะเป็นแค่ 10 วัตต์เท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะคะว่าในกล่องที่ให้มานั้นจะเป็นแบบ 10 วัตต์ แต่ว่าตัวเครื่องนั้นรองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ด้วยนะจ๊ะพูดถึงมือถือในราคาระดับเริ่มต้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วถ้าเป็นถามตัวเรานะแบบถ้ามีงบแบบไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยคุณคาดหวังอะไรคือบางคนอาจจะเวอร์ไงเวอร์ไปหน่อยแบบโอ้ มือถือราคาเท่านี้แต่พี่จะเอาเท่านี้โอ้โหมีจริงๆนะแต่ก็ไม่ใช่ผิดเพราะทุกคนก็อาจจะคาดหวังกับสิ่งที่ตัวเองต้องการก็ได้แต่เราคิดว่าอย่างที่เราพูดหลายๆ ครั้งนะคะว่า Redmi Series เนี่ยก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ให้สเปคมาโหดที่สุดในตลาดในการจ่ายเงินเท่าๆกันอยู่แล้วดังนั้นเราก็คิดว่าในเรื่องของฮาร์ดแวร์เองเนี่ยก็ให้มาได้ดีกว่าที่คนอื่นให้มาราคาเนี่ยเราเองก็ยังไม่ทราบแต่เรารู้คร่าวๆนะคะเอาเป็นว่าในราคานี้เราก็คิดว่าตัวสเปคเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะคะคราวนี้เรามาเจาะกันทีละเรื่องค่ะเริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนเอาจริงๆถ้าในเรื่องของดีไซน์เนี่ยเราคิดว่า มันก็จะค่อนข้างธรรมดาก็คือสำหรับเรานะเราอาจจะไม่ได้ชอบดีไซน์แนวนี้สักเท่าไหร่นะคะก็คือมันก็คือมือถือ budget phone เครื่องหนึ่งนะคะที่อาจจะไม่ได้มีความเวาเงาแวบแวบวัมวัมอะไรแบบคือมันจะไม่ได้แบบเหมือนแบบสะท้อนแบบไล่สีหรือว่ามีความเงางามอะไรแบบนี้ก็อาจจะดูแล้วเป็นมือถือที่ก็สะท้อนให้เห็นเลยว่ามันคือ budget phone นะคะก็คือราคาอาจจะไม่ได้แพงมากอะไรแบบนี้นะคะแต่นี่แล้วแต่คนชอบจริงนะแต่เราคิดว่าราคาประมาณนี้เนี่ยมันก็ดีไซน์ก็จะประมาณนี้อยู่แล้วแต่เราก็แอบชอบอย่างหนึ่งนะคือการย้ายในตัวของ fingerprint scanner ที่ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนจะไปไว้ตรงกลางกันแล้วมันจะทำให้ดูฝาหลังเนี่ยมีกลมๆหรือมีสี่เหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยอันนี้เขาก็ไปไว้ตรงกล้องซะก็ทำให้ฝาหลังเนี่ยมันดู clean ขึ้นนั่นเองนะคะนอกจากนั้นเนี่ยรูเสียบหูฟังเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะคะเป็นรูเสียบหูฟัง 3.5 แต่ว่ามันนั้นอยู่ด้านซ้ายนั่นเองทำไมมันเป็นอย่างนั้นคือเวลาจับถือเนี่ยมันจะโดนมือแบบนี้ค่ะแน่นอนอยู่แล้วดังนั้นอันนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่าคือถ้าเกิดว่าคุณเสียบหูฟังเล่นคุณจะต้องแบบอย่างนี้นิดนึงค่ะซึ่งมันก็จะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่า เขามีหูฟังใช่ไหมเอ่ยนะคะไร้สายอะไรเงี้ยอาจจะซื้อมาใช้ด้วยกันขายของอีกแล้วนะคะขาย นั่นแหละค่ะก็ไปซื้อหูฟังไร้สายใช้ได้นะคะคราวนี้อ่ะมาดูกันต่อในตัวของประสิทธิภาพเนี่ยเนื่องจากว่าตัวของ Snapdragon 680 เนี่ยถ้าถามเรานะถือว่าเป็นชิปเซ็ตที่มีความแรงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะใช้ได้และเมื่อเทียบกับราคาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหนือกว่าหลายๆเจ้าเลยบางเจ้าจะใส่ MediaTek P Series มาหรือว่าใส่พวกที่มันแบบเป็นรุ่นประหยัดพลังงานมาอะไรแบบนี้มันจะค่อนข้างช้า 680 ถามว่ามันเร็วปูดปาดกระชากโอ้โหเฟอร์รารี่ไหมมันอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เล่นได้ค่อนข้างดีแต่ว่าไอ้ที่มันทำให้มันดีขึ้นจริงๆเนี่ยคือจอภาพมันเป็น HD+ มันเลยไม่ต้องไปแบกไม่ต้องไปแบกไว้นะคือพอตัวภาพของเกมเนี่ยมันแสดงผลออกตามฮาร์ดแวร์ของตัวจอภาพใช่ไหมตัวเกมจะแสดงผลเป็น HD ทุกเกมเลยนะคะเพราะว่าฮาร์ดแวร์มันได้แค่นั้นเนี่ยก็ทำให้มันลื่นขึ้นไหลลื่นขึ้นแล้วก็เล่นได้ flow ขึ้นแต่ว่าความคมชัดมันก็อาจจะน้อยลงนะคะในส่วนของ 680 เนี่ยจริงๆแล้วเป็นชิปเซ็ตที่ดีมากจริงๆเราคิดว่าพอมันมาอยู่ในจอ HD แบบนี้เนี่ยเรากลับรู้สึกว่าว่ะมันเข้าท่ากว่าตอนไปอยู่บน Full HD เหมือนกันเพราะว่า Full HD เนี่ยจริงๆก็ถือว่า run ได้ค่อนข้างจะดูแล้วค่อนข้างประหลาดใจแล้วว่าค่อนข้างแรงใน Full HD แต่ว่าพอลงมาอยู่บนจอ HD เนี่ยกลับทำได้ดีมากแต่ว่าความคมชัดตามจอเลยค่ะมันก็จะลดลงไปนะคะตัวจอรุ่นนี้เนี่ยมีจุดขายจากหนึ่งด้วยก็คือว่าหน้าจอนั้นจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่คือหน้าจอมีขนาด 6.71 นิ้วในขณะที่คนอื่น 6.6 6.5 6.4 Redmi บอกว่าเราต้องจอใหญ่แบตเยอะเครื่องแรงใช้ได้นานไว้ก่อนนะคะแล้วกล้องดีที่สุดในราคาประมาณนี้เนี่ยก็เลยใส่จอที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาเป็นจุดขายอีกหนึ่งอย่างนะคะแต่ว่าตัวจอเนี่ยก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมายสักเท่าไหร่เพราะมันก็เป็นจอ LCD ทั่วๆไปนะคะสู้แสงแดดก็ไม่ได้มากสักเท่าไหร่สีสันก็ทั่วๆไปธรรมดามากๆค่ะไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเน้นจอใหญ่นะคะแต่ที่ชอบคือมุมมองจอดีอันนี้เนี่ยน่าชื่นชมว่าด้วยมือถือในยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะหน้าจอไม่ดีแล้วแต่ว่าตัวนี้หน้าจอยังถือว่าได้แล้วก็เรื่องทัชสกรีนนะคะนี่พัฒนามาไกลมากแล้วนะคะก็จะเห็นว่ามันตอบสนองได้ค่อนข้างดีมากจอใหญ่เล่นเกมสนุกไหมเราด้วยราคานี้ก็สนุกของมันอะนะคะเรารู้สึกว่าทัชสกรีนมันก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้แล้วก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าพอมันเป็น HD ปุ๊บเกมมัน flow กว่าไหลลื่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันอันนี้ก็ไปถามใจตัวเองแล้วกันว่าโอเคไหมแต่เราว่าราคานี้คือมันโอเคแล้วนะ มาเดี๋ยวในส่วนของกล้องถ่ายภาพบ้างนะคะตัวนี้ชูจุดเด่นก็คือเซ็นเซอร์หลักเนี่ยมีความละเอียด50ล้านพิกเซลแต่ว่าอย่าเพิ่งไปเทียบกับโหเครื่องละ 2-3 หมื่นที่ใช้50ล้านพิกเซลมันไม่ได้ขนาดนั้นคือจริงๆแล้วพิกเซลเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าโอ้กล้องฉันสวยจังเลยว่ะอะไรเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆถ่ายออกมาใช้ได้นะคะคือตัวอย่างภาพถ่ายดูค่ะอย่างที่พูดเลยนะคะว่าคนหลังกล้องนั้นสำคัญเสมอแต่เห็นได้ว่าตัวสีสันหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยดีมากจากรุ่นนี้เนี่ยถ้าถามเรานะมันจะแพ้ที่แสงน้อยนิดนึงนะคะก็อาจจะต้องเปิดโหมดกลางคืนเนี่ยช่วยสักเล็กน้อยโดยรวมๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซูมเข้าไปอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้เปิดโหมด50ล้านพิกเซลเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ได้มีความแบบคมชัดมากมายอะไรขนาดนั้นนะคะในตัวของ50ล้านพิกเซลเนี่ยเมื่อเราทำการแบบถ่ายรูปปุ๊บนะคะแล้วก็ลองซูมเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าตัวภาพเนี่ยก็จะสามารถซูมได้ในระยะที่มันลึกขึ้นนั่นเองแต่ถ้าถามว่าโหมันคมขนาดไหนเนี่ยเราว่าก็ระดับนี้ก็คือกล้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะไม่ถึงขนาดโดดเด่นมากแม้ว่าจะมีเซ็นเซอร์พิกเซลที่เยอะมากก็ตามแต่ว่าเราว่ามันก็ถ่ายค่อนข้างสวยมากในราคานี้เหมือนกันนะไปต่อที่งานวิดีโอดีกว่างานวิดีโอนี่นะคะวิดีโอรุ่นนี้จะอัดได้ในระดับนะคะ Full HD นะคะ
หนูตัวใหญ่อะหนูเล่นกับใครไม่ได้นะ
สี มาฟ้ามา
ไม่สนแล้ว จะเล่น จะเล่นใช่ไหม วากิว
ไม่เนี่ย
กล้องหน้าตัวนี้เนี่ย5ล้านพิกเซลนะคะคือมันก็คือ5ล้านพิกเซลก็คือเอาไว้วิดีโอคอลกันได้เล่นกันได้อะไรอย่างนี้นะคะส่วนกล้องหน้านั้นก็อัดได้เท่ากันค่ะที่ระดับ Full HD เช่นกันคือด้วยฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆที่ราคานี้เขาให้มาเนี่ยเราก็ต้องคาดหวังในระดับราคานี้ด้วยว่ามันจะทำได้ประมาณไหนอย่างที่เราพูดไปหลายครั้งว่ามันค่อนข้างจะให้ฮาร์ดแวร์มาสูงกว่าคนอื่นเสมออยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องว่าโอ้โหชิปเซ็ตนี่คือจุดกระชากเลยเพราะว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นในราคาที่ใกล้กันเนี่ยคือชิปเซ็ตตัวนี้คือจะแรงกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยเห็นได้ชัดแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือ Wi-Fi เนี่ยรองรับ Wi-Fi 5 GHz คุณอย่าคิดนะคะว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีมือถือไหนที่ไม่รองรับ Wi-Fi 5 GHz นะ มีนะทำเป็นเล่นไปนะคะ บางรุ่นเนี่ย4-5,000น่ะยังไม่รองรับ Wi-Fi 5 GHz เลย ซึ่งอย่างที่เราได้พูดไปว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จริงๆแล้วมันควรจะใส่ใจ เพราะว่า Wi-Fi 5 GHz เนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เปลี่ยนแปลงไปเลยจากคนที่ใช้ 2.4 มาก่อนพอเราใช้ Wi-Fi 5 GHz ปุ๊บเนี่ยเราจะพูดหลายครั้งว่าคุณกลับไปใช้ 2.4 ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะค่อนข้างแรงมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ตัวเนี้ยมันรองรับในตัวของ Wi-Fi 5 GHz ให้กับเรา การเล่นเน็ตต่างๆนะคะมีความ flow นะคะแล้วก็ไหลลื่นแล้วก็การจับสัญญาณเนี่ยเราให้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเดินไปไกลนิดนึงเนี่ยสัญญาณจะค่อนข้างอ่อนเร็วไปนิดนึงนะคะ แต่ยังเกาะได้อยู่นะหมายถึงว่ามันยังเกาะอยู่ไม่หลุดนะคะ แต่ว่าตัวขีดสัญญาณเนี่ยจะลดลงนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นแจ้งเอาไว้ละกันตามนี้เลย มาถึงในส่วนของลำโพงบ้างลำโพงตัวนี้นะคะเป็นลำโพงตัวเดียวคุณภาพปานกลางค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่ฟังได้โอเค แต่ว่ามันมีแค่ตัวเดียวเนาะแต่ชอบตรงอย่างหนึ่งคือมันไปอยู่ทางขวาล่างดังนั้นเวลาเราจับเนี่ยมันจะไม่บังมือเรา หูฟังที่มือแต่ลำโพงไม่บังมือ ติ้งตองก็โอเคนะได้คนละแบบ มาถึงในสิ่งที่ให้มาเยอะกว่าชาวบ้านอีกแล้วนะคะ คือให้เยอะกว่าชาวบ้านตลอดก็คือหน่วยความจำภายในนะคะ รุ่นนี้มีทั้งรุ่นรอม 64 กิกแล้วก็รอม 128 กิกเลย แต่ว่าในส่วนของประเภทของหน่วยความจำนี่สิที่น่าสนใจเพราะให้ UFS 2.2 มาเลยในขณะที่บางเจ้านี่อย่างเทพก็ 2.1 หรือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น eMMC ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ให้ UFS มาเลยนะคะ ก็ทำให้เราเปิดแอปพลิเคชัน install ต่างๆ โปรแกรมต่างๆเนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น เพราะมีการอ่านเขียนได้อย่างรวดเร็วนะคะ มากกว่าพวก eMMC ค่อนข้างมากเลยทีเดียว มาถึงในเรื่องของเซนเซอร์บ้างนะคะ เซนเซอร์ของรุ่นนี้นั้นจะไม่มี gyroscope นะคะนี่เราเปิดให้เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายมาให้นะ insert แต่ว่านี่ไม่มี gyroscope ดังนั้นถ้าใครที่อยากจะเล่นเกมแบบแนวใช้ gyroscope เนี่ยก็อาจจะไม่มีนะคะ อันนี้ก็แจ้งเอาไว้ให้ทราบ และมันก็จะทำให้เข็มทิศนะคะ เวลาที่เราเนี่ยดู Google Map แบบยืนเฉยๆอยู่กับที่เนี่ยจะไม่รู้ว่าเรากำลังหันไปในทิศทางใดนะคะ อันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบว่ามันไม่มีจริงๆเนาะคราวนี้เนี่ยก็คือในส่วนที่เราเจอนะคะว่ามันจะตอบสนองค่อนข้างช้านิดนึงของรุ่นนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของการใช้งานแผนที่นั่นเองนะคะโอ้นี่เรารีวิวละเอียดนะละเอียดปะยิบเลยนะ คือการใช้งานแผนที่เนี่ยมันบางทีมันจะโหลด GPS เนี่ยค่อนข้างช้านิดหนึ่งหรือบางทีก็อาจจะขาดหายไปบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่จะต้องทำการอัปเดตกันต่อไปในอนาคต อันนี้เราก็ต้องแจ้งให้ทราบเพราะมันคือการใช้งานจริงๆ แต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ พวก YouTube Netflix หรือว่าแอป Social Network ต่างๆนะคะรวมถึงการเล่นเกมเนี่ยไม่มีปัญหาแต่อย่างใด อาจจะดู GPS อาจจะดูช้าไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ คราวนี้มาถึงเรื่องแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้แบตเตอรี่ทนมากเลยทีเดียวนะนี่คือจุดขายสำคัญของเขาก็เป็นจุดเด่นไปนะคะ แบตเตอรี่ทนทานจอใหญ่ แล้วก็ตัวความแรงของตัวเครื่องค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านเขานะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเราดูดีๆเนี่ยเราจะค่อนข้างรีวิวละเอียดนิดนึงนะคะ ทั้งจุดที่เราเจอมาแล้วก็จุดที่เราเนี่ยได้ลองใช้งานมาแล้วเนี่ยก็มาบอกเล่ากันต่อนะคะวันนี้เราลงละเอียด detail เนี่ยค่อนข้างลึกเพราะหลายๆคนเนี่ยบอกว่าดู StepGeek ก็อยากจะเจาะค่อนข้างลึกหน่อยเนี่ยเราก็จัดให้นะคะนี่เราเจาะไปยัน GPS หลายๆอย่างเลยแต่ว่าแน่นอนว่าอาจจะพูดไม่ครบซะทุกอย่างนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆของแบรนด์นี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันมีหลายๆรุ่นเนาะแต่ว่าหลายๆรุ่นของปีนี้ก็อาจจะหายไปบ้าง ก็คือในตัวของอินฟราเรดนั่นเองนะอันนี้ก็จะหายไปไม่มีก็คือเราจะไปแกล้งเพื่อนกดรีโมทไม่ได้นะอันนี้ ใครมีใครแกล้งเพื่อนไหมโอเคนะคะสรุปโดยรวมแล้วกันนะคะเป็นเครื่องที่แบตเยอะนะคะเป็นเครื่องที่จอใหญ่มากเป็นเครื่องที่กล้องความละเอียดสูงจริงๆเราถ่ายค่อนข้างสวยนะแล้วก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างแรงกว่าคนอื่นเขาอันนี้คือจุดขายสำคัญจุดพิจารณาก็คือไม่มีเซ็นเซอร์ gyroscope นะคะ GPS ทำงานช้าไปหน่อยในความรู้สึกของเรานะคะแล้วก็อาจจะขาดสิ่งที่คุ้นเคยไปนะคะอย่างอินฟราเรดนิดนึงนะ IR Blaster นั่นเองนอกนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะสมราคาจริงๆต้องบอกว่าเกินราคาด้วยซ้ำถ้าเทียบกับคนอื่นเขานะคะแรงกว่าเยอะดังนั้นถ้าเกิดว่าซื้อไปก็ใช้ตามงบประมาณของเรากันแล้วกันนะแต่เราคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยนะ Redmi 10c เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกของคนที่ต้องการมือถือเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในเรื่องของฮาร์ดแวร์เยอะๆแหละว่าให้ฮาร์ดแวร์มาเยอะนะให้สเปคมาคุ้มค่าคุ้มราคาอะไรประมาณนี้นะคะอ้ออีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายรุ่นนี้เนี่ยจะแบ่ง2จอไม่ได้นะคะแต่ว่าหน้าต่างลอยใช้ได้นะก็คือทำเป็น pop up เนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะคะอันนี้ก็แจ้งให้ทราบแล้วกันว่าถ้าอยากใช้ก็ใช้เป็นแบบ pop up แทนแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้รายการของเราต้องล่ำลาไปแล้วนะคะยังไงเราก็ยังคิดว่ารุ่นนี้ก็ยังคงเป็นรุ่นสุดคุ้มอีกหนึ่งรุ่นในงบประมาณราคาประมาณนี้อยู่ดีนะคะซึ่งเป็น range ราคาที่ขายดีมากๆในโทรศัพท์หลายๆยี่ห้ออยู่แล้วนะคะดังนั้นใครที่อยากได้มือถือที่สเปคสูงกว่าชาวบ้านเขาในราคางบประมาณนี้ก็ดู Redmi 10c ไว้เป็นตัวเลือกได้ค่ะเจอกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะนี่เลยนะคะ4ช่องทางจะได้รู้จักกันมากขึ้นในมุมอื่นที่เรานั้นไม่ได้เป็นนักรีวิวด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาฟันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินะคะบ๊ายบาย